สวัสดีจ้า Rattana JanssonSweden family กับสาวเอียดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้กับลูกสาวก็สิอยากกินตำบักแตงอีก อันที่ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี โทรมาเอ่อพิมพ์ แต่คอมเมนต์ที่ตอนแรกลูกตำเนาะจ้าใส่ชูรสหลายเกินกะ ขอโทษขออภัยจ้านอนรับค่ะ วันนี้ก็สิแก้ตัวแล้วจ้ากะมาเมืองลูกสาวตำบักแตงจ้าเพิ่นอยากจ้า เพิ่นว่า เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี เพิ่นว่า เออใส่บักพริกจักหน่อยแม่บอกแม่ เอฟ ซี รู้ มีบักพริก เครื่องหนึ่งจ้าเพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นตำแล้วมันเผ็ดจ้า อันนี้น้ำตาลอันนี้น้ำตาลนะจ้ะเอาเอาน้ำตาลลงไป อันนี้น้ำตาลเด้อจ้าน้ำตาล อันนี้ชูรสอีหล่าล่ะ นี่จะเอาเด้อให้แม่ เอฟ ซี เมืองนี้เด้อจ้านะชูรสสาวเอียดีเด้อจ้านี่ชูรสอ้าว เออนะ เอาโคกปะนี่ ตำ อืม <laughs> อืม แหลกยัง เออเอา เอามะเขือเลนใส่บักนาว เอามะเขือเลนเขือเทศ เออสีทูนอืมบักนาว เอาทิ้งลงไปก็ได้หรอกไม่เป็นหยังหรอก อืม เออ ก็ มะเขือเลน เอาเฟียดอะไรพวกนั้นออกยก มะเขือเทศ ทูมอสเออหยิบ อืม อืม อืมเอา ใส่ บีบีจังน้อยก็ค่อยใส่ปลาร้า อืม เอาเพียนว่างไว้น้ำถาดด้วยล่ะ ถาดบักแตงน่ะ อืม อืม อืมโอเค อืม แล้วค่อยเอาปลาร้าใส่ ปลาร้าใส่อันคือจังบอกอีหลาใส่หลาสอนเด้อ อืม เออนั่นแหละเอาเฟียด หนึ่งเออเออเทลงแล้วก็อีกจักน้อยครึ่งหนึ่งจักน้อย พอแล้วเออ ใส่บัดนี้ เอาซ้อนไปในนั้นหั่นละ แล้วก็บี้เออไว้นั่นละนี่แม่กัดปิดเอง บี้ก่อนค่อยเอาบักแตงใส่ อืม คน อืมเออ แล้วค่อยเอาบักแตงใส่แล้วก็อีหลาค่อยคน เอาเทบักแตงใส่ กวดใส่เลยอืมเออนั่นแหละ อืม อืมเออนั่นแหละเอาคนคนแล้วก็ตำอืม อืม เออ อืมอืม อืมโอเค อืมทีหลังก็เอาขนมจีนวางใส่ถาด อืม วางไว้ในโคกก่อนอืม เอาจัดจัดจานเอาขนมจีนใส่ถาด เออเอาสลัดใส่ เอาขนมจีน ก็เท่าที่หนูกินนะลูก อืม เท่าที่หนูกับพี่เอลินไหมเอลินพี่เอลินกินไหม สมอกกะ อืมต้องเยอะเท่าไหร่หรอก อืม อืม อืมเอาเอาเอาขนมจีนวางเออ อืม อ้าวเทเลยเออควรคือเก้านั่นแหละ อืม เออนั่นแหละ อยากกินก็ตามกินจ้ะแล้วกันน่ากะ คลิปแรกๆอะแม่ เอฟ ซี ว่าคือให้ลูก ใส่บักพริกหลายแทกอะขอโทษขออภัยจ้ะ วันนี้ลูกสาวก็เลยแก้โตใส่บักพริก น้อยลงจ้าก็ขอโทษขออภัยแม่ เอฟ ซี ด้วยจ้าเด้อ ก็น้อมรับความผิดพลาดจ้าขอโทษจ้า ก็บอกเพิ่นอยู่จ้ะ เพิ่นว่าก็ขอโทษเพิ่นว่า อืมเออนั่นแหละ เออเอาลองชิมดิเอาหยิบชิมกิน เอาห่อแล้วก็ชิมดูดิ เออ ชิมดู ให้มันได้แปดก่อนมันยังจะหกอยู่ อืม อืม จำเออนั่นน่ะ เออ อืม แซ่บบ่ลูก ยกนิ้วโป้พร้อมบ่ <laughs> เอากินอีกจักหน่อย มันได้แปดมันเพิ่งจะหกเอง อืมกิน กินให้ เอฟ ซี มึงตำแล้วก็กินเลยกินโชว์แม่แม่ เอฟ ซี เลย ก็สอนเพิ่นจ้าอันใดบ่ถูกบ่ควรกะ ดีมากแล้วก็นั่งก็แก้ไขอยู่เด้อจ้าบ่แม่นว่าสิบ่แก้ไขจ้ากะ เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่า นี่บ่แม่นเด้อก็ขอโทษขออภัยจ้า อ้ำ นั่งกินแบบบ้านๆเออบ่เป็นหยังลูก แม่ก็ดูดเอา ก็ดูดฝุ่นซุมื้อละจ้ะ อืม มันจะเจ็ดเจ็ดอยู่ <laughs> เออนั่นน่ะ น้องกินโซ่แม่แม่ เอฟ ซี ก่อนเออ อืม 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 แซ่บปันยัง เพิ่นกินแบบ ขอโทษขออภัยอย่าใส่มือเพราะว่ามันค่อยแซ่บจ้ะเพิ่นว่า เนาะ เออเผ็ดไหมงอดนี้เผ็ดไหมคะ แล้วก็โอเค นี่เดี๋ยวสตาร์ทอืม เอา โอเค เออเคี้ยวให้หมดก่อน จ้าเพิ่นก็กินเสร็จแล้วจ้าเพิ่นว่าเพิ่นอันนี้แล้ว ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์ตามแล้วหน้ากับลูกสาวยายดินด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย